จังหวัดน่าน ประชุมคณะกรรมการเพื่อขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนเพียงหลวง 7 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในวันนี้ที่โรงเรียนเพียงหลวง 7 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ตำบลงอบ อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน นายชัยนรงค์ วงศ์ใหญ่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนเพื่อติดตามผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนเพียงหลวง 7 ประจำปีงบประมาณ 2565 และพิจารณาโครงการที่ทางโรงเรียนจะดำเนินการต่อไปในปีงบประมาณ 2566 เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนเพียงหลวง ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมในการสนองงานเป็นไปตามพระราชดำริให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยที่ประชุมได้มีมติให้ทุกหน่วยงานดำเนินกิจกรรมและโครงการเพื่อสนับสนุนโรงเรียนเพียงหลวง 7 เพิ่มการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนให้เป็นไปตามพระราชดำริ รวมทั้งเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงประสงค์ให้เด็กนักเรียนในทุกพื้นที่ของประเทศได้รับการศึกษาและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทางด้านนางณัชยา พันธุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเพียงหลวง 7 ได้รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนในปีที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือดำเนินการจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งด้านการพัฒนาการศึกษาของเด็กนักเรียน และการทำงานร่วมกับชุมชน โดยทางโรงเรียนได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชน จัดทักษะสร้างอาชีพ เสริมรายได้ ในระหว่างการเรียน โดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติในทุกขั้นตอนด้วยตนเอง ตั้งแต่เริ่มกระบวนการคิด สร้างงาน ลงมือทำการเพาะปลูก ไปจนถึงการเก็บเกี่ยวและการตลาด ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ แม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีครูผู้สอนน้อย โดยครู1คนต่อการสอน2ชั้นเรียน โดยในปัจจุบันโรงเรียนเพียงหลวง 7 มีนักเรียนจำนวน 40 คน มีบุคลากรทางการศึกษา 9 คน โดยถือเป็นโรงเรียนขนาดเล็กในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่มีที่ตั้งในพื้นที่ชายแดน ทุรกันดารที่ขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการสอน ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าขมุ ที่มีฐานะยากจนเดิมชื่อว่าโรงเรียนบ้านห้วยสแตง อยู่ที่ตำบลงอบ อำเภอทุ่งช้าง ต่อมาในปี 2554 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงรับเป็นโรงเรียนในพระอุปถัมภ์เป็นลำดับที่ 7 ในโรงเรียนทั่วประเทศ 18 จังหวัด โดยมีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ น้อมนำพระราชดำริมาจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและครอบครัว รวมถึงการสนับสนุนงบประมาณกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยโรงเรียนเพียงหลวงในพระอุปถัมภ์ในพื้นที่ภาคเหนือมีเพียง 4 จังหวัด คือ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย และจังหวัดน่านค่ะ นิวส์ 24 ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน